แม่มีอีกจะ8 คันรถบอคะเหมาแล้วเหมาเลยโอ้ยมีเด็กขโมยกล้วยแล้ว มีเด็กขโมยกล้วยโอ้ยมีเด็กขโมยกล้วยคุณแม่แล้วดูทะเบียนรถคุณแม่ไว้หน่อยนะตาอ้วน โอ้ยให้อายป้อนเลยแล้วมีตังค์จ่ายเขาไหมนี่โอ้ยจอดจอดแน่ค่ะจอดแน่จอดแน่ จอดแน่ค่ะเอาไปตามเขาจริงๆรถกล้วยจอดก่อนรอหนูด้วยค่ะรอหนูด้วย แม่จ๋ารอหนูด้วยโอ้ยเราจะวิ่งไปตามเขาจริงๆนะตาอ้วนเอาน้องนางตาอ้วนดูลูกกล้วยไม่ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่ค่ะ โอ้ย เจอพี่คนรออ้อนขอกินกล้วยเลยนะนั่งลงอัตโนมัติค่ะแม่ๆดูท่า เออเนาะ เออนั่งลงก็อยู่ตรงนี้แหละลูก เอา เห็นรถกล้วยมาส่ง หาคุณแม่ แม่มีอีกจะ8 คันรถบอคะเหมาแล้วเหมาเลยอุ้ยมีเด็กขโมยกล้วยแล้ว มีเด็กขโมยกล้วย โอ้ยมีเด็กขโมยกล้วยคุณแม่แล้ว ดูทะเบียนรถคุณแม่ไว้หน่อยนะตาอ้วน โอ้ให้อายป้อนเลย แล้วมีตังค์จ่ายเขาไหมเนี่ย น้องนาง มีตังค์จ่ายคุณแม่ไหมล่ะลูก โอ้ยเนาะ เหมาเลยค่ะ โอ้โห เหมาคุณแม่เลยนะ น้องนางอยากเหมาคุณแม่เลยนะ โอ้ เข่าอ่อนเลยโอ้ขอเลยได้ไหมคะ กินทีละหวีมันไม่ไหวกินทีละลูกมันไม่ไหวค่ะ ต้องทีละเครือเลยนะคะ โอ้ยหนอหนอหนอ อยากกินอีก อยากกินอีก <laughs> ปาโท แซบค่ะแซบ กล้วยกำลังมาส่งนะคะ ถูกใจเลยหนูไม่ไปไหนดอกเนาะลูก เออ ให้พี่เขาลงกล้วยก่อนไว้ให้น้องนางไง กล้วยนี้ก็ไว้ให้น้องนางคนเดียวเลย ให้กินคนเดียวคนอื่นไม่ให้กินเลยนะ โอ้โห ดูค่ะแม่แม่ยืนเฝ้าไม่ห่างเลยนะคะ ไม่หนีไม่หายกันเลยเนาะ เออ เนาะ ดูค่ะ โอ้ หาเงินมาจ่ายแม่ด้วยนะ มีเปล่า มีตังค์หรือเปล่า <laughs> ดูแก้มค่ะ ดูได้ของกินดูตามองนะคะ โอ้ยอยากกิน แม่หิวอีกแล้วค่ะ เอาอันเหลืองๆเลยค่ะแม่ อันเหลืองนี้มีอันซุกอยู่จ้า โอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ จิกไป2 เครือแล้วมีเด็กขโมยกล้วย รอสุกก่อนลูก อีกวันสองวันก็สุกแล้ว อีกวันสองวันก็สุกแล้ว น้องนางก็ต้องใจเย็นๆสิ เป็นคนเก่งเขาต้องใจเย็นๆนะ เออ นั่งรอ นั่งรอ เดี๋ยวแม่ให้กิน เดี๋ยวแม่ให้กิน นั่งรอ นั่งรอนะ <laughs> เห็นรถกล้วยแล้วพุ่งเลยโอ้แม่จ๋าขออีกได้ไหมคะ ขออีกได้ไหมคะ เอาแล้ว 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 เอา โอ้ ยเนาะ <laughs> ปลานี่จิกแม่เขามาสองแล้วเด้อ จิกแม่เขามาสองเครือแล้วเด้อ <laughs> โอ้ยเนาะไม่ยอมนะคะแม่ ไม่ยอมนะคะไม่ยอม โอ้ยเอาทั้งรถเลยใช่ไหมลูก เอาทั้งคันเลยนะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมีเด็กขโมยกล้วยอีกแล้วแม่ <laughs> โอ้ยไปแล้วไปนั่งเตียงเลยไป ไปเลยไปเลยอยู่เตียงนั่นแหละ <laughs> โอ้ยหนอ <laughs> โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ เอายังไงลูกใจเย็นๆค่อยๆกิน <laughs> โอ้ยเนาะดู อาใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ อุ้ยตดด้วย หิวแรงพ่อจ๋า โอ้ยเนาะ <laughs> โอเคค่ะแม่ <laughs> งวดนี้จิกของแม่ไปสองเครือนะคะมีเด็กน้อยวิ่งมาอย่าง แรงสูงเลยค่ะแม่อยากกินกล้วยนะคะ <laughs> แต่พรุ่งนี้ไอ้เหลืองๆรุ่นนี้เนี่ยพรุ่งนี้สุกแน่นอนนะคะ กล้วย เครือใหญ่นะคะแม่แต่ว่าอันที่เอาให้น้องกินนี่เป็นเครือน้อยนะคะอันนี้ไว้แถมนะคะแต่เครือใหญ่นี่จะประมาณ7หวีถึง8หวี9หวีได้เลยนะคะ100คะแนนค่ะแม่พรุ่งนี้ท่านใดอยากจะให้กำลังใจลูกนางในวันเด็กนะคะเอื้อแม่ไปแล้วเด้ออุ้ยแม่ไปแล้วอุ้ยแม่ไปแล้วทำยังไงดี ทำยังไงดีรถกล้วยไปแล้วบ๊ายบายจ้ะแม่อุ้ยจอดแน่ค่ะจอดแน่จอดแน่ จอดแน่ค่ะเอาไปตามเขาจริงๆรถกล้วยจอดก่อนรอหนูด้วยค่ะรอ แม่จ๋ารอหนูด้วย เราจะวิ่งไปตามเขาจริงๆนะน่ะตาอ้วนเอาน้องนางตาอ้วนดูลูกด้วย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ กลับมาก่อนกลับมาก่อน เนาะโอ้ยเนาะลูก เอาไปล้างให้พ่อแสนกินด้วยไปไป ไปค่ะไป ไป
บ้านมากินอยู่นี่มา
กินในบ้านล้างให้พ่อแสนกินด้วยกินด้วยกันไปลูกไป อุ้ยแม่ค่ะน้องจะวิ่งตามรถไป วิ่งตามรถกล้วยคุณแม่เขาไปนะคะ
มา
ปากินกับพ่อแสนปา
โอ้ย
โอ้ยังอยากกินตรงนี้อันนี้นะ โอ้ยตกตรงนี้ก็เก็บให้เรียบเลย ไปลูกไป ไปกินกับพ่อแสนนู่นอยู่นู่นพ่อแสนคอยอยู่นู่น <laughs> โอ้ยเนาะ ล้างๆก่อนล้างๆก่อนไปล้างๆทางนู้นเลย เอ้ยความลูกเนาะแม่ อ่ะ เอา <laughs> กินด้วยกันก่อนเอาพ่อแสนกินคนเดียวหมดเลย <laughs> โอ้หนูไม่ยอมนะ เอ้ยเนาะ แม่ค่ะ เด็กน้อยวิ่งตามรถกล้วยค่ะ <laughs> วันนี้ก็ฝนรินฝนย้อยอีกแล้วนะคะ ดูสภาพอากาศค่ะแม่แม่มืดตึ๊ดตื้อเลยนะคะ เอาลูกเอา <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเขา คือเห็นรถกล้วยเนาะแม่แม่ค่ะ <laughs> แต่วันนี้ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะคะพรุ่งนี้แหละค่ะจะสุกเยอะค่ะ วันนี้จะอมเขียวอมเหลืองนะคะ เอา เขาเป็นอะไร <laughs> งองแงนะ งองแงอีกแล้วนะ โอ้ยนอนทับ <laughs> โอ้ย หญ้าได้ลูก นอนทับหญ้าได้นั่น โอ้ย <laughs> น่าขึ้นไปเหยียบแล้ว ขึ้นไปเหยียบแล้ว <laughs> ไม่เหยียบของกินนะคะ เป็นคนเก่งแล้ว เป็นคนเก่งไม่เหยียบของกินนะ เนาะ <laughs> อยากกินหญ้าก็อยากกิน กล้วยก็หวานในปากแล้วเนาะ ไปไหมอู้ข้างหลังมืดมากเลยค่ะแม่แม่ไป เอามากินตรงนี้ดีกว่ามาลูกมา มาลูกมา มาเลยมาเลยเนี่ยพ่อแสนคอยแล้วเนี่ยมาเร็วมาเร็ว ไปกินที่หนูดีกว่าปูนปูนดุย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 พ่อจ๋ารอหนูด้วยค่ะรอหนูด้วยรอหนูด้วยโอ้ลื่นลื่นลื่น <laughs> โอ้ยสวยลื่นสวยลื่นค่ะแม่แม่ ผู้สาวสวยลื่นนะคะ เอ้ยอ่ะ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 
วิ่งตามรถเขานะลูกไม่เอา
โอ้ไปวิ่งตามรถเฉยเลยน้องนิกไม่คิดว่าเขาจะวิ่งตามนะคะ แต่ว่าอาจจะด้วยคิดว่าคือเขาก็ จำเลยว่าได้กินกล้วยกับรถคันนี้นะคะ ก็วิ่งตามหวังว่าจะได้กินด้วย <laughs> ก็ไม่คิดว่าจะตามครั้งที่หนึ่งแล้วจะตามครั้งที่สองอีกนะคะแม่แม่ค่ะ <laughs> โอ้โห เขาก็ได้กินเนาะแม่แม่เป็นเรื่องปกติที่อยากจะตามอยากจะ ไปด้วยนะคะ อยากจะกินต่อ <laughs> ยังไงก็ฝากแม่แม่เมตตาลูกนางด้วยนะคะ วันพรุ่งนี้ 13 มกราคม 14 มกราคมเนี่ย ช่วงวันเด็กเนาะท่านใดอยากจะให้กำลังใจน้องมินนี่นะคะ และครอบครัวกล้วยเครือละ 100 คะแนนนะคะ 1 เครือนี่ 7 หวีขึ้นไปแน่นอน แต่เครือไหนที่เล็ก อาจจะเป็น 3 หวีบ้าง 4 หวีบ้างน้องนิกใส่ไปครบ 7 หวีแน่นอนนะคะ 7 หวีขึ้นไปแน่นอนนะคะ แม่แม่ ยังไงเป็น 7 หวีร้อยแน่นอนนะคะเผื่อท่านใดอยากจะให้กำลังใจลูกนางในวันเด็กปีนี้เนาะแม่แม่ค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตกินก่อนนะจ๊ะ <laughs> วิ่งตามรถเหนื่อยค่ะแม่แม่ <laughs> ทีแรกว่าจะวิ่งไปกันต่อ แต่ว่าแม่แม่ดู สภาพอากาศนะคะ ดูค่ะ มืดตึ๊บเลยนะคะ ความจริงจะมืดกว่า ในกล้องนี้ประมาณ 1-2 ระดับเลยค่ะ แต่ว่าน้องนิกถ่ายคลิปแล้วหนูก็เพิ่มแสงเอาเนาะก็เลยสว่างหน่อยนะคะ ก็ ช่วงนี้ก็ รีแลกซ์กันอยู่แถวบ้านก่อนนะคะ แม่ๆเพราะว่า พายุมาไม่รู้เรื่องเลยนะคะ <laughs> มาแบบงงๆกันมากเลย แล้วก็ วันพรุ่งนี้นะคะวันที่ 13 มกราคม 2566 นะคะ ก่อนวันเด็ก 1 วันวันเด็กวันที่ 14 เนาะแม่ๆขาน้องมินนี่นะคะ เป็นตัวแทนของคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ FC ผู้น่ารักของเรานะคะ ไปแจกของขวัญนะคะ ให้กับเพื่อนๆนักเรียนโรงเรียนบ้านตากลางนะคะ เป็นขนมเป็นน้ำหวานๆนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ เวลาประมาณ 9 โมงเช้าถึง 10 โมงนะคะ พอดีว่าพรุ่งนี้เนี่ยคุณหมอท่านมาพอดีจะให้คุณหมอมาฉีดยาให้น้องนางก่อนนะคะ แล้วจึงไปที่โรงเรียนนะคะ ก็น่าจะถึงที่โรงเรียนไม่เกิน 10 โมงเช้านะคะ เวลาของประเทศไทยนะคะ แม่ๆฝากแม่ๆมาให้กำลังใจลูกนางด้วยนะคะ ในวันพรุ่งนี้ไปแจกขนมแจกน้ำหวานๆให้กับเพื่อนๆเนื่องในวันเด็กในปีนี้นะคะ ขอสาธุบุญกับคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันด้วยนะคะ พรุ่งนี้น้องนางจะใส่ชุดอะไรนะคะ ก็ขอภาวนาไว้เลยว่าพรุ่งนี้ฝนอย่าตกแล้วกันนะคะ ตอนเช้า <laughs> อยากพาลูกไปทำกิจกรรมกับบรรยากาศที่ ดีๆนะคะ แดดออกก็ได้แต่พี่ฝนอย่ามาเลยนะจ๊ะ ถ้ามาก็เดี๋ยวต้องดูสถานการณ์พรุ่งนี้อีกทีนึงนะคะ แม่ๆใจจริงก็อยากให้พ่อจ๋าเข้าไปด้วยแต่เขาก็ยังตกมันอยู่เนาะก็เลยว่าอ่ะ เดี๋ยวไปแต่น้องนางก่อนนะคะ ยังไงฝากแม่ๆให้กำลังใจลูกนางด้วยนะคะ หรือว่าท่านใดอยากจะสนับสนุน สั่งกล้วยไว้ให้เด็กๆนะคะ ทั้งครอบครัวเลย ครอบครัวเรามี 5 เชือกนะคะ แม่ๆน้องมินนี่พ่อแสนสุข แม่โดะน้ำโมคุณตาแสนดีนะคะ ก็สั่งบอกน้องนิดได้เลยพรุ่งนี้เรามีไลฟ์ช่วง 10 โมงนะคะ 10 โมงเช้าเอ้ยขออภัยค่ะ 10 โมงเราไปไลฟ์นู่นประมาณ หลังจากเสร็จที่โรงเรียนนะคะ ก็มาไลฟ์กันต่อนะคะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องมินนี่กับพ่อแสนสุขด้วยนะคะ แม่ๆ ผิดพลาดประการใดอย่างไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ